เวียร์ลั่นประโยชน์สุดซึ้งถึงสาววิกกี้ แม้จะไม่รู้จักกันมาเป็น 10 ปี แต่สาววิกกี้เนี่ยรักผมมาก ผู้จัดละครคนดังอย่างตุ๊กตากันตนา ได้ถ่ายคลิปช่วงหนึ่งเวลาสำคัญของพิธีวิวาห์ของพระเอกเบอร์หนึ่งของช่อง 7 หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และสาววิกกี้พิมลยา แฟนสาวนอกวงการมาให้ได้ชมกันเป็นช่วงที่หนุ่มเวียร์และภรรยาเล่าย้อนเส้นทางความรักและชีวิตคู่ของทั้งสองคนรวมถึงจุดเริ่มต้นของความรักให้ฟังกันด้วย ซึ่งเวียร์และวิกกี้เปิดใจเล่าให้ฟังถึงความรักของทั้งคู่ว่าได้เจอกันที่ใต้น้ำเมื่อ 4-5 ปีก่อน วิกกี้มาช่วยเป็นสตันท์เพราะเขาเป็นนักดำน้ำในละครเรื่องสัมปทานใจ ซึ่งตอนนั้นหนุ่มเวียร์ยังไม่อินเรื่องดำน้ำ แค่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปละครก็ไม่ต้องถ่ายแล้ว หลังจากนั้นก็แยกย้ายไม่ได้เจอกันเลย ย้อนกลับไปจนวันที่ได้มาเจอกันอีกครั้ง เวียร์กลับมาจากถ่ายหนังที่ต่างประเทศ นึกถึงพอดำน้ำมาก็ชวนเพื่อนๆที่เรียนดำน้ำด้วยกัน ก็เลยโทรหาเผื่อเขาจะพาเราดำน้ำได้ก็เลยได้ติดต่อเขาไปอีกครั้งหนึ่ง เมื่อถามว่าเชิงจีบไหมคือณตอนนั้นโสดแล้วไง แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะ หลังจากที่เป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด เราก็คิดอะไรกันหลายๆอย่าง พอได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน เรารู้สึกว่าเราสามารถพึ่งพาเขาได้ และเราก็อยู่ง่ายกินง่ายเหมือนกัน ไปไหนง่ายๆ ก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ มันค่อยซึมในสิ่งที่เราชอบเหมือนกัน ก็ปรับกันไปปรับกันมา พอคนมันเริ่มรู้สึกดีกันแล้ว ความต่างของกันก็เลยทำให้เริ่มรับได้ ค่อยๆปรับกันมาเรื่อยๆ จากเพื่อนมาเป็นแฟนกัน ด้านสาววิกกี้เนี่ยบอกว่าคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเราก็ต้องการคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ หนุ่มเวียร์เนี่ยเล่าว่าเพราะอยู่คนเดียวมาทั้งชีวิตเติบโตมาด้วยตัวเอง จากเด็กต่างจังหวัดมาต่อสู้ด้วยตัวเอง แต่หลักๆก็คือคนเดียว เวลาเกิดอะไรขึ้นก็จะเอาตัวเองให้รอดก่อน ก็มีความเห็นแก่ตัว แต่วิกกี้เขามาเปลี่ยน เขาพูดตรงๆเลย ตอนแรกผมรู้สึกโกรธนะ เพราะผมก็เป็นคนแบบนี้ ก็อยู่มาแบบนี้ เราก็อยู่ได้ มีอีโก้พอลองเปลี่ยน ลองมองให้มันกว้างขึ้นใส่ใจมากขึ้น โดยเริ่มต้นที่เขาทำให้เราเป็นคนดีขึ้น เลยรู้สึกว่าถ้าอยู่กับคนที่เขาทำให้เราเป็นคนดีขึ้น เขาต้องเป็นภรรยาที่ดี เป็นเพื่อนที่ดีได้ เพราะเขากล้าที่จะพูดในสิ่งที่ไม่ดีของเรา สุดท้ายไม่ว่าจะอะไรก็ตาม จะทะเลาะก็คุยกันให้จบอย่าให้ข้ามคืน พรุ่งนี้ก็รันใหม่ เพราะต้องมีชีวิตกันไปอีกยาวนาน ในวันที่ขอแต่งงานสาววิกกี้เนี่ยเล่าว่าวันนั้นง่วงมากตอนช่วงเช้าเขาบอกจะจัดงานปาร์ตี้กันก็อาสาช่วยแต่เขาบอกว่าไม่ต้องก็รู้สึกตังหงิดแล้วและเขายังบอกว่าทุกคนใส่ชุดสีขาวตอนนั้นรู้สึกว่าเขาจะขอแต่งงานหรือเปล่าเพราะเขาเป็นคนเก็บความลับไม่เก่งและไม่คิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์เพราะเขาไม่ใช่คนเซอร์ไพรส์เราก็เลยเตรียมชุดขาวเอาไว้สวยๆรอถึง 4 ทุ่มครึ่งก็เริ่มง่วงเมื่อไหร่จะขอแต่งงานก่อนที่สาววิกกี้เนี่ยจะพูดความรู้สึกจากใจให้เวียร์ได้รู้ว่าขอบคุณที่รักมากๆที่อยู่ด้วยกันขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆอยากให้ที่รักแข็งแรงแข็งแรงจะได้เป็นครอบครัวที่สุขภาพแข็งแรงร่าเริง happy จะได้ไปเที่ยวกันเยอะๆด้วยและหนูก็จะดูแลที่รักให้ดีที่สุดอย่างที่เคยสัญญาไว้ส่วนหนุ่มเวียร์เนี่ยก็ได้พูดความรู้สึกของตัวเองให้ภรรยาสาวเนี่ยได้ฟังเช่นกันว่าวิกกี้เป็นคนที่มาทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้นอาจจะไม่ได้รู้จักกันมาเป็น10 ปีแต่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่นี้ก็ทำให้เราเห็นว่าวิกกี้รักผมมากแค่ไหนวิกกี้ดูแลผมดูแลทุกคนวิกกี้เป็นคนเสียสละรักครอบครัวเป็นคนจริงใจเป็นคนเด็ดขาดแต่เป็นคนน่ารักใจเย็นแต่ตื่นสายยังไงทางเพจมาดามเม้าท์นะคะก็ขอร่วมความแสดงยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และสาววิกกี้ด้วยนะคะขอให้มีข่าวดีมี baby โดยเร็วค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะ